สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับก็ วันอาทิตย์นี้นะครับพอดีมันจะมีวัน Raid Day นะครับหรือวันตีบอสนะครับซึ่งก็จริงๆไม่ได้มีนานแล้ว นะครับวัน Raid Day เป็น เหมือนทั้งวันนะครับเขาจะให้เราตีบอสคือจะปล่อยบอสออกมาเต็มเลย นะฮะทุกยิมจะมีแต่บอส5ดาว นะครับในที่นี้ก็จะเป็นอาร์ติคูโนนะครับแซบดอสแล้วก็มอเทสนะครับหรือฟรีเซอร์ทันเดอร์แล้วก็ไฟเยอร์นั่นเอง นะครับผมก็กิจกรรมจะเริ่มวันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับเวลา 11 โมงถึง 2 ทุ่ม นะครับ ตามเวลาท้องถิ่นเด้อครับเด้อก็คือเวลาบ้านเรานี่แหละนะฮะ 11 โมงคล้ายๆวัน Community Day แต่ว่าวันนี้เป็นวัน Raid Day นะครับก็ บอส5ดาว3ตัวนะฮะฟรีเซอร์ทันเดอร์แล้วก็ ไฟเยอร์นะครับผม แล้วที่พิเศษกว่านั้นนะครับคือถ้าใครยังไม่ได้ใช้นี่ก็ตามล่าเอานะครับ พิเศษกว่านั้นก็คือนี่ครับผมซากากินะครับจะกลับมาพร้อมกับโปเกมอนชาโดตัวใหม่ นะเป็นโปเกมอนชาโดในตำนานตัวใหม่นะ เขาเขียนไว้อย่างนี้นะครับ โดยมันจะเป็นงานวิจัยพิเศษนะครับของแก๊งล็อกเก็ตนะครับให้เราช่วยโปเกมอนตัวนี้นะครับ โปเกมอนชาโดในตำนานตัวใหม่ผมไม่แน่ใจว่าตัวอะไร นะครับก็ถ้า อาร์ติโคโนมีแล้วแซบดอทมีแล้วมอเทสมีแล้วมิวทูมีแล้วนะครับ เอ๊ะตัวใหม่หรือจะว่าจะเป็นมิวครับ <laughs> นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะหลายตัวมันก็มีแล้วครับตัวเทพมีอยู่แล้วหรือจะเป็นลูเกีย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นตัวไหน นะครับผม ก็ ต้องทำงานวิจัยพิเศษก่อนนะครับก็อาจจะให้ตีแก๊งล็อกเก็ตอะไรยาวๆไปถ้าเป็นงานวิจัยพิเศษเนี่ยจะทำได้ยาวๆนะครับจะไม่มีหมดเวลาเนาะ นะฮะแล้วก็จะมีบัตรตีบอสระยะไกลฟรีนะฮะ3ใบนะฮะก็จะเป็นกล่องมาให้ โดยจะแจกตั้งแต่ตี 4ของวันที่28นะฮะจนถึงวัน สุดท้ายก็คือ วันที่2มีนาตอนตี 4นั่นแหละนะครับก็ เอาง่ายๆก็คือวันที่28ถึงวันที่1ดีกว่านะครับ28ถึงวันที่1นะครับหมดแล้วก็หมดเลยนะจ๊ะ แล้วก็บัตรตีบอสแบบธรรมดานะครับ5ใบ แบบธรรมดาก็คือบัตรตีบอสที่ตีใต้ยิม5ใบนะฮะอันนี้จะเป็น หมุนยิมต่อยิมนะครับก็คืออย่างสมมุติเราไปตียิมแรกนะฮะตีเสร็จปุ๊บ เราก็จะหมุนได้บัตรออกได้อีก1ใบนะฮะจนครบ5ใบนั่นเองนะครับจะไม่สามารถสะสมทีเดียว5ใบได้นะครับ อ้าวว่ากันไปนะครับแล้วโปเกมอน Shadow นะครับของใครมีมิว ทูมีโปเกมอน Shadow อยากเปลี่ยนท่า ไอ้ท่าอะไรนะระเบิดอารมณ์อะไรพวกนั้นนะครับ ก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับผมนี่เวลาเปลี่ยนมาถึงแล้วนะฮะมิวทูใครมิวทู Shadow ใครยังเป็นท่าระเบิดอารมณ์ก็เปลี่ยนได้นะครับ หรือโปเกมอน Shadow อื่นๆนะครับ ที่จะเปลี่ยนท่ารู้สึกผมเคยทำคลิปไว้นะ ว่าตัวไหนนะฮะควรเปลี่ยนไม่ควรเปลี่ยนลองค้นดูผมจำไม่ได้ละ นะครับ ลูกสมุนแก๊งล็อกเก็ตก็จะปรากฏตัวบ่อยขึ้นด้วยนะครับบ่อยขึ้นด้วยนะ ก็ตีแก๊งล็อกเก็ตกันทั้งวันนะครับแล้วก็จะมีงานวิจัยพิเศษนะฮะ Shadow ในตำนานตัวใหม่โอ้น่าสนใจจริงๆไม่รู้เป็นตัวอะไรนะฮะถ้าผมรู้แล้วผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็วิธีการตีซาคากิถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็จะทำคลิปพยายามทำคลิปมาให้ดูนะฮะคือบังเอิญว่า หลัง ชุดก่อนๆเนี่ย บังเอิญมันแฮงก์มันอะไรบ้างผมเลยทำคลิปไม่ทันนะครับ สรุปนะฮะวันที่28นะฮะ 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับจะมีบอสขึ้นทุกยิม นะฮะเป็นอาร์ติคุโนแซปดอสแล้วก็มอเทสนะครับ ซาคากิจะมาพร้อมกับ งานวิจัยใหม่นะฮะในแล้วก็มีโปเกมอน Shadow ในตำนานตัวใหม่นะครับบัตรตีบอสระยะไกลฟรี3ใบรับได้ถึงวันที่1นะครับ แล้วก็บัตรตีบอสธรรมดา5ใบ เอ้ยเมื่อกี้ผม3ใบนะบัตรตีบอสระยะไกล3ใบบัตรตีบอสธรรมดา5ใบนะฮะหมุนยิมต่อยิมนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนท่าโปเกมอน Shadow ได้ในวันนั้นในช่วงเวลากิจกรรมนะครับก็คือตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มมาแหละ นะครับผมแนะนำว่าตีบอสให้เสร็จก่อนเราจะได้พวกการ์ด TM มาเปลี่ยนท่าเยอะนะฮะ ก่อน 2 ทุ่มก็ค่อยเปลี่ยนนะฮะ ก็คัดเลือกโปเกมอน Shadow ไว้ก่อนช่วงนี้ว่าตัวไหนจะเปลี่ยนนะฮะคัดไว้นะฮะแล้วก็ลูกสมุนโปเกมอนลูกสมุนแก๊งล็อกเก็ตจะปรากฏตัวบ่อยขึ้นใครติด quest อะไรนะครับเช่นน้ำแข็งเนี่ย จับโปเกมอนน้ำแข็งเนี่ยไอเสาดำมันมี จับโปเกมอนมังกรเสาดำมีนะครับแต่อาจจะออกน้อยหน่อย นะครับอ่ะโอเคข้อมูลมาจาก Legend Lima นะครับแปลไทยโดย PoGO Trainer นะครับผมโอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับบอกข่าวกันวันอาทิตย์นี้นะฮะอย่าลืมออกมาเล่นกันด้วยนะจ้าโปเกมอน Shadow ใครอยากเปลี่ยนท่านะฮะเปลี่ยนละเทพนะเปลี่ยนละเทพ เปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ สั้นๆนะครับสำหรับข่าวไว้แค่นี้สวัสดีครับ